สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณแม่พามาดูอัปเดตอาการของพ่อโอเล่กันนะคะ ตอนนี้
สวัสดีครับคุณพี่
คุณพ่อเพิ่งมาจากตัดหญ้านะคะทานข้าวกันเสร็จก็เลย
พุทธ พงศ์นะครับ จะเป็นแสนอีกนานไหม
ทำความสะอาดนะคะ วันนี้น้องงามโชคกับแม่วาดไม่อยู่นะคะ
ก็น่าจะ
วันนี้น้องงามโชคกับแม่วาดไปค้างคืนที่ป่านะคะ
ปีที่แล้วสามเดือนกว่าครับปีนี้ก็ รอติดตามชม
เดี๋ยวคุณพ่อก็ต้อง
นะครับ ไม่รู้ว่าจะนานขนาดไหนนะครับ
ไปแล้วนะคะตอนนี้ทำความสะอาด
อ่ะ
คุณพ่อกำลังไลฟ์อยู่นะคะ
ถ้า มัน
มาอัปเดตอาการกันนะคะเป็นยังไงบ้าง
หนักๆแต่อยู่ในบ้านได้นะน้อยบ้านจะพังไหม
เดี๋ยวให้ดูนะคะ
เออ ก็ต้องอยู่ได้ครับ
นี่ เป็นคราบไหลน้ำมันไหลนะคะ
ไม่พังหรอกครับเพราะว่ามันไม่ถึงเสาครับคุณคุณแม่น้องหนงครับ
บ่อน้ำมันไหลแล้ว
ไม่ไม่ถึงเสาครับ ก็จะมีแบบโยนครับ
ช่วงนี้ ก็คุณพ่อยังเข้าได้อยู่นะคะ
เอ่อโยนเศษดินเศษหญ้าครับ เดี๋ยวมีหลักฐานให้ดูครับ
ยังไม่ตึงมากเท่าไหร่นะคะคุณพ่อยังเข้าได้
นั่นไง หลักฐานเป็น เอ่อท่อนหญ้าครับ
ตอนนี้ควานหนงก็กำลังเก็บขยะนะคะ
ที่โยน ไปติดอยู่บนหลังคาแล้ว อ่ะมาแล้วกันมาแล้ว
โอ้โหโหโห
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ควานนงของเรานะคะ
เฮ้
ที่น้องๆไม่ได้เก็บขยะให้เพราะว่า
โอเคแล้วก็
คุณพ่อไม่อยู่นะคะ
ที่มาโนก็ทำงานสะดวกขึ้นแล้วครับ
ถ้าคุณพ่อไม่อยู่
เพราะว่า
พ่อโอเล่ก็ จะโยน
สะดวกกว่า ที่นั่น
โยนหญ้าโยนดินใส่นะคะ ก็ไม่สามารถทำความสะอาดได้นะคะ ต้องรอคุณพ่อมาก่อน
สวัสดีคุณพี่
ควานหนงก็เลยต้องทำความสะอาดนะคะตอนนี้
บุรภา สวัสดีค่ะรูปหล่อ
เก็บขยะเก็บอะไรให้แม่วาดนะคะเพิ่ง
สวัสดีครับ เก่งแล้วนี่อ่านชื่อได้แล้ว
คุณพ่อพาแม่วาดกับน้องงามโชคไป
พยายามเอ่อ
ไปค้างคืนที่ป่านะคะ เพิ่งเข้ามากันนะคะ
โอ้โห โลกมันกินน้ำไม่ได้ได้ไงเนี่ยดูสิ
จัมบูขโมยกินน้ำพ่อโอเล่แล้ว จัมบูเขาเป็นน้องหมาที่นิสัยดีมากเลยนะคะเนี่ย
เอ่อ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมลองลองเข้าไปดูคลิปปีที่แล้วนะครับ
นี่
อ่าคลิปปีที่แล้วนะครับ จะมีน้องหมาน้องวัว น้องวัวมาขอกินน้ำน้องหมาก็จะวิ่งผ่านไปมาไปมา โอเล่ไม่ทำใส่ครับ ทำใส่คนอย่างเดียวครับ โดยเจาะจงควานโดยเฉพาะเลยครับปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วก็อย่างนี้เลยครับใหม่ๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราดูปีนี้ครับติดตามรับชมนะ อย่าพลาดนะครับ อย่าประมาทนะ ขอบคุณครับ
ทางนี้ไหลอีก
อ่านบอกออกคุณ
ไหลอาบแก้มแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
เราไปดูอีกข้างหนึ่งกันนะคะว่า
ทำติดทุกคนครับทุกคนครับแอนก็โอเล่กับลูกฟังน้อยครับ
ไหลอาบแก้มเหมือนฝั่งนี้ไหม
ฟังน้อยจะไปครับเดี๋ยว หลังจากเรากินข้าวเสร็จแล้วก็มาเก็บเก็บกวาดตรงนี้เสร็จอ้าวเจ็บมือเจ็บมือ
อุ้ยกลิ่นอะไรกลิ่นน้ำมัน
เจ็บมือ
ฮะ
ฮะ ยัง
อาการพ่อเล่เป็นยังไงบ้างพ่อ
ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ ก็ยังไม่หงุดหงิดครับก็
อ๋อ
นิสัยดีครับ
ยังเข้าได้อยู่เนาะ
เข้าไปยืนข้างๆได้ครับ เพียงแต่ว่าเราเวลาเราเข้าไปเก็บกวาดอย่างนี้เราก็ไม่อยากให้ มันพลาดครับก็เลยต้องเข้าไปถ้า ถ้าควาน เข้าไปได้ ควานหนุ่มก็เข้าไม่ได้ควานน้อยเข้าไม่ได้ควานหนุ่มก็เข้าไม่ได้ครับ
อืม อ่า
ถ้าว่า ควานน้อยเข้าได้ควานหนุ่มก็เข้าได้ ครับแค่นั้นเลยครับ เดี๋ยวถ้า
เบอร์ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีเบอร์หนึ่งก็ไม่มีเบอร์สองนะ
นานๆไปประมาณเดือนกว่า ใช่ไม่มีครับ นี่เออเขาเรียกอะไรมีประธานก็ต้องมีรองประธานครับเออ
ใช่ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนี้แต่มองไม่ค่อยเห็นเนาะ
ไปเอาสปอตไลท์มาส่องสิครับเพราะว่าเราไม่มีสปอตไลท์ครับเรามีแค่นี้
เดี๋ยวจะซูมให้ดู ก็น่าจะเห็นนี่นะคะไม่ซูมเอาไง อืม
ไม่เขาไม่ค่อยออกนะวันนี้
ใช่ไหม
ไม่ค่อยไหลครับมันเริ่มไหลลงที่
ที่ลึงบ่
กระเจียวแล้วครับชายลึงครับ
อ๋อ
ปกติปีที่แล้ว
ปีโป้ปีโป้มา
เอ่อปีที่แล้วอยู่ที่สองเดือนกว่านะครับ สองเดือนกว่านะถึงลงลึงนะฮะ
อืม อันนี้ ลงเร็วเหมือนกันนะ
อันนี้ สามสี่วันนี้ครับลงลึงเลยครับ
ดูปีโป้เพื่อขโมยกินน้ำเหมือนกัน
อ้าวเอาอีกแล้วครับผม ปีโป้ก็ไป ทำไมชอบจังเนี่ยฮะ ทำไมน้ำโอเล่ชอบอย่างนั้นมันเป็นยังไงฮะ
อ่า
พระไอ
ปกติเขาก็ไม่มากินตรงนี้นะ
หมาอยากตกมันโบหมา หมาอยากตกมันโบ
เอ๊ะ จัมโบ้ นี่จัมโบ้ทักทายนะคะอายกมือมาลูก มา ครับอืมอืม
แม่วาดกับงามโชคนอนที่ไหนควานน้อยแม่วาดกับงามโชค
พอแล้วลูกพอแล้ว
นอนอยู่ที่ป่าครับเดี๋ยวควานน้อยจะไปครับอีกสักพักครับ
มีการมองแล้วมองปีโป้แล้วนั่น
เขารักเรามากเขาเลยทำใจ
<laughs>
น่าจะอย่างนั้นเนาะเขาก็ เขาก็รักเราอะเนาะ
มองปีโป้แล้วมองปีโป้แล้ว
เอ๊ะทำไม หมามันชอบมากินน้ำของช้าง ทำไมดูสิ
ก็ ช่วงนี้ก็ยังเข้าได้อยู่นะคะคุณพ่อยังเข้าได้
ดูสิดูสิยังมองเลย ดูสิ
ควานหน่งก็ทำความสะอาดคุณพ่อก็ต้องเฝ้าระวังนะคะต้องมีอุปกรณ์นะคะมีอุปกรณ์ด้วย
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยมากินน้ำเขาเนี่ย ดูสิ ระยะเขาขนด้วย ว่าที่โทษ คักเลยวะ ฮะ
เขาบอกแถวนี้เขาคุม
เนาะ เดี๋ยวเรานั่งไลฟ์ตรงนี้นะครับคุณแม่ก็ถ่ายคลิปไป
นี่นะคะ อุปกรณ์ อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์
ไม่พร้อมครับ เอ่อ
ก็ต้องระวังไว้นะคะเพราะว่า
พี่สุรภานะครับโอเคสวัสดีครับครับ
กันไว้ดีกว่าแก้นะคะแย่แล้วก็แก้ไม่ได้นะคะ
เป็นยังไงบ้างโอเล่วิ่งชนงามโชคไปป่าจบ
เพราะว่า
<laughs> ไปป่าแต่ว่าไปวิ่งชนรถดำเขาเลยนะพี่บัตร
ใครอะไรนะ
ใช่ครับเขา
งามโชค
บางทีเขาก็เหมือนแบบจะ จะอยากเอ่อหยอกล้อหรืออยากเล่นกับรถหรือบางทีเขาก็แบบ อยากจะไป ช่วยแบบ ช่วยแบบช่วยแม่เขานะครับ
แม่เขากลัวรถไงแม่วาดกลัวรถ
ถ้า เขาเออใช่เขากลัวแบบเขาจะอยากปกป้องแม่เขานะควานน้อยก็เลยตั้งชื่อเรื่องว่างามโชค
เมื่อเช้านะคะ
ไปช่วยแม่อย่างนี้นะ
เมื่อเช้าใช่ไหม
<laughs> ใช่ตอนเช้าครับน้องเวียไปครับ
เมื่อเช้าออกไป
น้องเวียไปส่ง
อืม ออกไปเที่ยวป่า
เอ่อควานโหนงไป ไปเอ่อไปตรวจสุขภาพครับไปหาหมอครับก็เลย
ไป
ไม่ได้ไปก็ไปสองคน ก็ไม่ได้เห็ดครับวันนี้เครื่องร้อนไล่ ไล่ไปใช่ไหมไล่จากจากบ้านจากป่าไป ไปถึงที่ผูก ก็ปิดไลฟ์พอพออีกทีจะไลฟ์หาเห็ดครับได้เห็ดเยอะด้วย ไลฟ์ไม่ได้ครับเครื่องร้อนหมุนติ้วติ้วติ้วเลย
อืม
เสียดายเลยครับ อย่าตกงานนะครับพ่อโอเล่ย่าไม่มีกินนะคะ อ๋อนี่
ตอนนี้หญ้าก็หมดแล้วนะคะเหลือเที่ยวสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ โอ้ให้เขาตกออกเร็วเลยนะ
พรุ่งนี้เที่ยวสุดท้าย
ปีนี้ออกเร็วครับออกเอ่อออกเร็วด้วย ออกข้างล่างครับโอ้เอ้าทำไม
เดี๋ยวคุณแม่ก็จะอัปเดตอาการให้ดูเรื่อยๆนะคะว่า
เราเก็บเห็ดเขาก็ขี้เสีย อีกแล้ว
อ่า พ่อเล่อาการเป็นยังไงบ้างนะคะ ในแต่ละ คลิปแต่ละคลิปให้ได้ดูกันนะคะ
คุณพี่ อันนี้อะไร
หืม
เอ เอช
อะไรเอส
แต่ว่าข้างหลังเป็นเปาใช่ไหม พี่ อะไร อ่านไม่ออก
ไม่รู้หรอกว่าพี่พุทธิพงศ์
อ่านไม่ออกครับผม เอ่อแยกงามไปนอนนาบอควาน้อยคิดฮอดงามไปไว้ไว้ควาน้อย เดี๋ยวงามร้องไห้
อืม
ครับก็รีบเต็มที่เลยครับพอดีพอดีเออ
นี่นะคะ
เขาร้องนะเขาก็ร้องเรียกนะถึงเวลาเขาก็ร้องเรียกนะครับ
ที่เป็นเส้นยาวๆลงมานะคะ แต่ช่วงดึงก็จะไม่เห็นเนาะเพราะว่ามืดนะคะ
เหมือนแบบ ร้องบอกให้เราไป พาเขาไปกินน้ำพาเขาไปอาบน้ำพาเขากลับบ้านอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยววันหลังเราก็จะถ่ายให้ดูช่วง กลางวันนะคะ จะได้เห็นชัดๆ ถ้าอากาศร้อนอบอ้าวมากๆ
ตอนนี้อาลาหนี
อ่า
แม่หากบเลย
โบน้ำมันเขาก็จะไหลนะคะ
ถ้าว่าหนีแม่ไปหากบครับพอดีครับผมเอ่อข้าวที่
ไหลออกมา
ชาวบ้านเขาหวานไว้ก็พอดีครับผม อาลาก็ไปนอนกินข้าวขนาดนั้นแหละครับเรียบร้อยครับผมผมได้ทำนาให้เขาใหม่ครับ
บรรยากาศ บรรยากาศข้างหลังบ้านนะคะ บรรยากาศข้างหลังบ้าน
คุณพี่พนมพันธ์ครับสวัสดีครับควานน้อยแม่ตุ้ยสวัสดีครับดูสิใหญ่
ช่วงกลางคืนนะคะ
จริงๆ ใหญ่มากๆเลย
ท้องพ่อเล่ก็ตึงตลอดนะคะกินอิ่มตลอด
ใหญ่เริ่มเทิม
วันนี้ วันนี้เขาไม่ค่อยกินน้ำนะคะ
เอ่อ
วันนี้เขาไม่กินน้ำเลย กินสองตักนะคะวันนี้
ได้หน่อไม้บ้างไหมจ๊ะ
วันนี้กินสองตักนะคะ
คุณพี่ผม หลังจากที่เราจบไลฟ์ครับเจอหน่อไม้ใช่ไหมครับควานน้อยจะไปเอาเสียมครับจะไปเอาเสียม
นี่ ดูนะคะ
ไปไม่ทันเสียมครับผม เจอเห็ดก่อนครับผมบุกเห็ดเลยครับผม เลยไม่ได้เอาลงใหม่เลยครับ พ่อไม่ต้องไปหางามโชคหรอกเพราะงามโชคกำลังมาหาคุณพ่อที่บ้านครับ
<laughs>
ใช่ นี่เขาเขาเคยเขาเคยเออยังนี่
คุณพ่อโดนควานนงแกล้งแล้วนะคะตอนนี้
โอ้ยผ่านลง ดูดิ คุณคุณ
<laughs> โดนควานนงแกล้งแล้วอ้าว
อ๋อมาลงได้ครับ
อ้าวควานนงบอกจักเบาอีหยัง
ว่าอย่างก็บอกกับเอฟซีนะ
<laughs> เสือสมิงของเรานะ
เอ่อ นะครับที่ ผมเนี่ยตกมันก็ป้าน้อย
ควานนงกำลังทำความสะอาดอยู่นะคะ
จะได้งานไปเรียนไหมเนี่ย โอ้ก็ไม่ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวแสดงว่าตรงนี้เรื่องครับ ก็เลยก็ไม่
ดูนะคะมีสมุนมานอนเฝ้าด้วยนะคะ ปีโป้กับจัมโบ้นะคะ
ก็
คู่หูของเขาเนาะ
ก็
เหมือนแต่ก่อนยังไม่มีปีโป้มา จัมโบ้เขาก็จะไปกับช้างตลอดนะคะ ไปกับ อ่าพ่อเล่แต่ก่อนพ่อเล่อยู่เชือกเดียวเนาะเขาก็จะไปกับพ่อเล่ตลอดนะคะ ไปอยู่ตรงไหนเขาก็ต้องไปด้วยนะคะ
จะเตรียมไฟฉายไปให้
ตอนนี้เขาก็มีปีโป้มาด้วยแล้วนะคะ
พ่อ นะทำหรือยัง
มีคู่หูอีก
จะเตรียมไฟฉาย
ตัวนะคะไป
ได้ครับตอนนี้กำลังจะเตรียมไฟฉาย
ก็จะได้ไม่เหงากันแล้วนะคะ ตอนนี้
แล้วก็ จะยืมสปอตไลท์เข้าไปครับ เดี๋ยวรอรับชมนะครับ
ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
รับชมทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็ YouTube นะครับ
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของพวกเรานะคะ
รอพ่อนานไม่มา หน้าก็ใหญ่
สวัสดีค่ะ